สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ T&O Family นะคะ วันนี้จะพาเข้าครัวทำเกี๊ยวกุ้งนะคะ เกี๊ยวหนาม
แม่อยากกิน
คุณแม่อยากกินเกี๊ยวกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราจะหมักกุ้งนะครับ กุ้งนี้เราซื้อมา ครึ่งกิโลนะครับ
70
70 บาท เดี๋ยวจะหมักก่อนนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ห่อ เราไปดูวิธีห่อกันเลยนะคะห่อยังไงเนาะ จะมาห่อนะคะห่อเกี๊ยวนะคะ เอาน้ำแตะๆขอบๆนะคะ จะได้ติด นี่จะทำแบบง่ายๆเลย ประกบกันนะคะนี่ ก็ตั้งไว้ นี่นะคะ นี่ยังไม่ได้ต้มเลยก็น้ำลายยืดเลย
โอ้สามเหลี่ยมเหรอ
ใช่จะห่อเป็นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็ได้ จะห่อเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะถ้าทำได้ ถ้ากุ้งตัวใหญ่อะเราก็ต้องใช้2แผ่นไงแต่นี่ของกุ้งเราตัวน้อย เราก็ใช้แผ่นเดียวก็พอค่ะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แผ่นเกี๊ยว
ที่เราซื้อกินมันห่อเป็นจีบไม่ใช่เหรอ
ห่อเป็นจีบก็ห่อเป็นจีบไม่เป็น ห่อเป็นจีบทำยังไง เดี๋ยวไปดูค่ะอันนี้ง่ายสุดนะคะสำหรับคนที่แบบทำไม่เป็นเพิ่งฝึกหัดทำแต่เรื่องปรุงเนี่ยโอเคแล้วปรุงรสชาติไม่ต้องห่วงเราทำอร่อยแน่นอน เพราะเหมือนรสชาติตามที่เราชอบเนาะใช่ไหม
เกี๊ยวน้ำ อร่อย ไม่อร่อยอยู่ที่แผ่นเกี๊ยวกับน้ำซุป
นี่แผ่นเกี๊ยวเราซื้อเขาไม่มียี่ห้อติดไว้อะป๊า แต่มีคนการันตีว่าอร่อย เพราะว่าเพื่อนขายอะไรนะเกี๊ยวอยู่ใช่ไหม เกี๊ยว เพราะว่าเพื่อนขายเกี๊ยวอยู่ค่ะ เราไปถามมาแล้วเขาบอกว่าอันนี้กินอร่อย ทำแบบง่ายๆ เราจะทำไปฝากเพื่อน เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะเพื่อนบ้านเราเป็นคนอิสลามเราก็ต้องทำเกี๊ยวกุ้งไปทำเกี๊ยวหมูไม่ได้นะ
คือเราทำเกี๊ยวกุ้งครับแต่ ใส่รสดีหมู
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาไม่กล้ากินอีก ได้เราต้องนึกถึงเพื่อนด้วย
บางทีทำกับข้าวนี้ ประจำเลยทำหมูทำไก่ แต่ลืม ใส่รสดีหมู
อดกินค่ะ เพื่อนอดกินค่ะ
เพื่อนบ้านอดกินตลอด
ทำไปเรื่อยๆนะคะ ติ๊กจะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าแบบห่อเกี๊ยวง่ายๆนี่ทำได้ ต้มซุปน้ำต้มจืดนี้ถนัด แต่ถ้าทำให้เป็นแกงพวกนี้ยากหน่อย เพราะจะเป็นคนที่กินกับข้าวจืด ถ้าก๋วยเตี๋ยวถ้ากินก็ ไม่ต้องปรุง
คือเอาง่ายๆทำเป็นเฉพาะที่ตัวเองกิน
เอ้าอะไรที่มีชอบกินน่ะมีจะทำอร่อย ถูกไหมล่ะ
ถูก
อร่อยไหม
อร่อย
เออ
อร่อยมาก เสียงสูง
ตบเลย ทำไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยแม่ร่วง นี่จะเป็นคำอุทานที่เพราะ เกี๊ยวกุ้งสูตรมัมมี่น้องออโต้ค่ะ ที่ช่อง T&O Family
มีที่นี่ที่เดียว
ที่สารพัดจะมั่ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาห่อเป็นแบบนี้หรอแบบนี้หรอเพราะเดี๋ยวเราพอเราต้มใช่ไหมมันก็จะเป็นนิ่มๆไงไม่ต้องเอาให้สวยมาก เอาที่รสชาติน้ำซุปเราอร่อย ก็พอแล้ว นี่ตอนนี้กุ้งกิ้งกุ้งตัวนี้ตัวน้อยน้อยสงสัยว่าจะไม่ได้กินข้าว เราก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เข้ามา รับชมแล้วก็กดกำลังใจให้ช่องของ T&O Family ด้วยนะป๊าเนาะเพราะตอนนี้มีเพื่อนกี่คนแล้วนะ
ใช่ 421 คนติดตาม
421 คนติดตามแล้วก็มีคนดูอีกเขาเรียกเท่าไหร่นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรายังไม่ไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องขอบคุณกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ คลิปไหนอาจจะ เรียกไงนะ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาเม้นบอกกันนะคะ
บอกได้เลยว่าเอาไปทำกินอร่อยแน่นอน
ใช่เพราะว่าคลิปที่เราทำเนี่ยคือเราทำกินเองที่บ้าน แต่คือคลิปอาจจะไม่ได้บอกละเอียดเพราะว่าแต่ละบ้านอาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันเนาะป้าเนาะ
ใช่ผมเป็นคนชอบกินผมว่าไปกินที่ไหนอร่อยอร่อยผมก็จะจำรสชาติแล้วก็เอามาทำกิน คือง่ายๆร้าน อาหารจะได้กินตามผมแค่ครั้งเดียวอ่ะ
ถ้าไม่อร่อยเราก็จบค่ะ
ใช่ ถ้าอร่อยก็จะทำกินเอง คือเราไปแอบจำรสชาติเขามา
ถ้าคลิปขาหมูนี่ก็คือขาหมูนี่ ชอบมากเลยที่คลิปขาหมูเพราะว่าอร่อยจริงๆที่บ้านจะเป็นคนที่ชอบกินขาหมูมาก ลูกชายชอบกินหนัง พูดง่ายๆก็ชอบกินหนังทั้งบ้านไม่มีใครชอบกินเนื้อแดงเลยเนาะ
แต่พอดีมันไม่มีแต่หนังขาย
ใช่
เพราะเราซื้อกินไม่สะใจครับ
ใช่ อันนี้เราทำกินเองกันในบ้านนะเราก็เลยไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะถ้าแบบทำขายเราก็ต้องใช้ถุงมือนิดนึงใช่ไหม
ใช่
นี่เรากินกันแต่ในบ้าน มืออาจจะเลอะบ้างไม่เป็นไรเพราะเรากินเอง คลิปอาจจะนานหน่อยนะคะเพราะว่า ห่อไปแล้วก็พูดกันไป
นี่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาเกี๊ยวที่เราได้มาลวกก่อนนะครับ
ลวก
ลวก
เราจะลวกให้พอกุ้งมันแดงๆนะคะ คนเบาๆนะคะ ย้ำว่าเบาๆ
ไม่ทำเองอ่ะ
เพราะว่าป๊าจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรก็ใจร้อนนี่ไฟก็ต้องแรง
โอเคอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปักพักเข้าไว้ก่อนนะครับ
เบาไฟนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันลำบากจังเลยค่ะรู้สึก <laughs> เออ เพราะเราไม่ต้องให้มันอะไรเอาให้มันแดงๆเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำอีกใช่ไหม
เบาไฟหน่อย
หืม
เบาไฟหน่อย
นี่เห็นไหมเบาไฟหมดแล้ว
คือร้อนมือ
ใส่หมดเลยไหม
อันนี้นะครับ จะเป็นเกี๊ยวที่เราต้มไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปกันนะครับ ใส่เกลือลงไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะเค็ม
โยนเกือบเลยหม้อค่ะเกลือ
รากผักชีนะครับ
เบาๆหน่อย
พริกไทยบุบนะครับใส่ไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวลูกกินไม่ได้
ใส่เยอะเดี๋ยวลูกจะกินไม่ได้ครับ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะครับ
ใส่ให้ลูก
นี่เราก็ปิดไฟรอให้เขาเดือดก่อนนะครับ
ปิดไฟหรือว่าปิดฝา
ปิดฝาครับปิดฝา น้ำเดือดแล้วนะครับ
หลังที่จากปิดไฟเมื่อกี้ค่ะ
แหมย้ำจัง เราจะใส่ผัก กวางตุ้งลงไปนะครับ
ไม่ใส่ เบาๆเถอะ
ตามด้วยน้ำตาลกรวดนิดหน่อยนะครับ
รสชาติจะได้กลมกล่อม
ใช่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวหมดเราใช้ซอสปรุงรสแทนได้
ใช้เยอะไม่ได้ รสชาติเป็นไงคะ ไม่มีคำอธิบาย
ผัก
คนอไก่ เราจะใส่คนอไก่นะคะ เพราะว่าคนอกุ้งมี
ถูก คนอไก่นะครับไม่ใช่กุ้ง จะเอาหาไปไหนนี่ โอเค
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันเลยนะครับ
ชาม เสร็จแล้วเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวน้ำนะคะของเราน่าทานมากเลย
น่าทานมาก
ใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ